สวัสดีครับ ผมวิโรจน์ ศิริรัตนลักษณ์ CEO บริษัท Advanced Web Service จำกัดมหาชน ในปี 2566 ของเรานะครับ เราก็จะมีขยายเรื่องของตัวสินค้าและบริการเพิ่มเติมนะครับ ในมุมของตัวธุรกิจซอฟต์แวร์เรานะครับ ตัวแพลตฟอร์ม เราก็มีแพลตฟอร์มตัวใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบสมาชิกระบบตั๋วต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Agent System นะครับ ส่วนในมุมของธุรกิจตู้ vending ของเรานะครับ เราก็จะมีตู้ vending type ใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากที่เราจะออกแบบพัฒนาตู้เฉพาะให้กับลูกค้าในธุรกิจบางประเภทแล้วนะครับ เราก็อาจจะมีทำเป็นตู้ vending เฉพาะทางเพิ่มเติมนะครับ สินค้าและบริการหลักๆของ AWS เรานะครับจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มแล้วก็บวกกับฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกตู้ vending ตู้เติมเงินต่างๆนะครับของเรานะครับเป็นระบบเติมเงิน อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจดั้งเดิมนะครับจนมีการปรับปรุงเพิ่มเติมในปัจจุบัน ส่วนตัวธุรกิจอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นด้านซอฟต์แวร์เป็น IT Solution นะครับอันนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มให้บริการอยู่หลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น We Love Booking นะครับแพลตฟอร์มบริหารจัดการระบบตั๋วแบบครบวงจรนะครับแล้วก็ตัวบล็อกเชนนะครับที่เราทำตัวพัฒนาบล็อกเชนให้กับองค์กรธุรกิจนะครับแล้วก็ยังมีระบบสมาชิกระบบอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับรวมถึงอีคอมเมิร์ซนะครับที่เราพัฒนาให้กับองค์กรแต่หลักๆส่วนมากเนี่ยธุรกิจของเราก็คือเป็น B2B2C นะครับ จริงๆตัว Product เรือธงเรามีอยู่หลายตัวนะครับแต่ว่าตัวหลักๆที่ตอนนี้ที่เรากำลังเน้นในปี 2566 นะครับก็จะมีตัว We Love Booking นะครับซึ่งเราก็จะมีเพิ่มเติมเป็น NFT Ticketing นะครับเป็นระบบตั๋วที่มาพร้อมกับรูปแบบของ NFT นะครับรวมถึงตัว Advance Vending เรานะครับเราพัฒนาตู้เฉพาะแบบให้กับลูกค้านะครับอันนี้เราก็จะมีทั้งดีไซน์แล้วก็พัฒนาระบบไปพร้อมกันนะครับ ธุรกิจเราเนี่ยหลักๆก็คือเราเป็น B2B2C ออกแบบแล้วก็ทำทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ด้านตู้ vending เนี่ยให้กับลูกค้าเราที่เป็นธุรกิจที่เป็น corporate นะครับเราทำ support เรื่อง operation แล้วก็ support เรื่องด้านเทคโนโลยีให้กับผู้ผลิตสินค้าที่ต้องการที่จะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้มีช่องทางที่ถูกลงแล้วก็กว้างแล้วก็เร็วขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือผู้คนนะครับก็เริ่มยอมรับเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของการเติบโตของตู้ vending เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบก้าวกระโดด มีเรื่องของแพลตฟอร์มให้บริการตัวอื่นๆนะครับเพื่อพัฒนา ให้กับตู้ vending สามารถเป็นตู้ที่อัจฉริยะมากขึ้นการวิเคราะห์ข้อมูลการที่จะทำให้บริหารจัดการเรื่องของการไปเติมสินค้านะครับการเก็บเงินทำให้ตู้ vending เนี่ยเป็น total solution แถมเรายัง customize ให้กับสินค้าได้หลากหลายประเภทด้วยนะครับลูกค้าเรานะครับตัวอย่างอย่างเช่นอาจจะไม่ได้เอาไปขายแค่น้ำหรือขายแค่ขนมลูกค้าเราเนี่ยมีสินค้าบางอย่างอย่างเช่นขายเนื้อนะครับเราก็ดีไซน์ตู้ vending เพื่อให้สามารถที่จะขายเนื้อโดยที่ไม่ต้องใช้คนขายเหมือนในซูเปอร์นะครับก็สามารถที่มากดผ่านตู้ vending ได้นะครับหรือว่าเป็นสินค้าบางประเภทไม่ว่าจะเป็นเครื่องกีฬาอย่างเงี้ยครับก็มีล่าสุดก็อาจจะมีเรื่องของเครื่องประดับนะครับก็สินค้าก็อาจจะเป็นหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสินค้าโดยมากนะครับก็สามารถที่จะขายผ่านตู้ vending ได้แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางการตลาดของทั้งลูกค้าแล้วก็ของทั้งเรานะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมี solution ต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาร่วมกับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นการพัฒนาร่วมกันในระยะยาวครับ Advance Vending เรานะครับเราก็จะมีเรื่องของความละเอียดแล้วเราก็จะมีระบบที่เฉพาะสำหรับลูกค้าบางรายนะครับเป็นอาจจะเป็นเหมือนเป็นลิขสิทธิ์สำหรับลูกค้าบางรายเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของ Data เนี่ยที่เอามาวิเคราะห์ report เราอาจจะมีการวิเคราะห์เชิงลึกที่เป็นอัตโนมัติให้กับลูกค้านะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกง่ายในการที่ทำ operation นะครับแล้วก็ลด cost ในการ operation ของลูกค้าด้วยนะครับ หลักการของเราเนี่ยเมื่อเราพัฒนาร่วมกับคู่ค้าเรานะครับเพื่อเติบโตไปนะครับก็จะทำให้ตัวธุรกิจนี้ของเราขยายตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในฐานะที่เราอยู่ในตลาดตู้ vending โดยรวมแต่อย่างที่บอกว่าตู้ vending เนี่ยรูปแบบการขายหรือการทำตลาดแต่ละเจ้าของผลิตภัณฑ์ตู้ vending เนี่ยก็แตกต่างกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยหลักการวิธีการอาจจะแตกต่างกันเราก็คิดว่าเราก็จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นในตลาดที่น่าสนใจมากนะครับในประเทศไทยนะครับสำหรับเรื่องของตู้ vending machine ในปีนี้ครับ